ตามน้องแพมนะครับเจ้าของบริษัท มะขามหวานนะครับมะขามหวานเมืองมุกดาหารนะครับเนาะ
คลิปใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็บริษัทลีอานะครับ
ถ่ายแล้วยัง
บริษัทลีอาโน่นบริษัทลีอาอยู่ตรงโน้น น้องน้องน้องบริษัทลีอาอยู่ทางโน้นหันกล้องไปทางบริษัทลีอานะครับผม นี่ครับเขามา รู้สึกว่าจะมาเลี้ยงส่งเครือข่ายมาแล้วของเรานะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มีกิจกรรมนะครับ แจกอย่างเดียวครับทั้งแจกทั้งแถมนะครับบริษัทลีอาทุ่มเต็มที่นะครับท่านผู้ชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับวันนี้ ฮัลโหล มันคือดังแนวนี้
บ้านพร้อมหนี้ไม่ใช่เหรอ
บ้านผม
บามนี่
ยังติดจำนองอยู่เลย
คุณถ่ายผมดีหรือเปล่าเนี่ย อย่างเจ๋วเลยใช่ไหมครับผมอ๋อวันนี้ก็มีย้อประกาศช่องก่อน ช่องพี่แดง Channel นะครับ แล้วก็มานาสตอรี่ก๊อกก๊อกนิว เมโกะมาแล้วนะครับแล้วก็ตุมตามมาแล้วดัมมี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็นมาแล้วมาแล้วครับอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับเนาะน้องแพมมาแล้วนะครับท่านผู้ชมมา น้องตุมตามแล้วก็
น้องแพมเพิ่งมา
บุคคลที่อยู่ในข่าวแบบโอ้โห
ตูมตามก็มาแล้วสวัสดีครับ
ปู่มุนีไปไหนเนี่ย
มหามุนีมาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยเด็ดเด็ดมัน
วันนี้มาเลี้ยงส่ง มาเลี้ยงส่งเชฟยันนะครับ ครับวันนี้มีการร่วมสนุกกันให้เชฟยันมีรางวัลให้ด้วย
อย่างหนักนะครับ สายฟาด ถ้ามหามุนีฟาดใครขาไม่หลุดแสดงว่าท่านนั้นน่ะ ไม่ใช่มหามุนีฟาดนะครับแล้วก็โอ้ยลืมไม่อยากจำลองนะครับขาดไม่ได้นะครับโอ้ยลืมแม่ยกใจดีนะครับแม่น้อยเมืองอุดรนะครับพรุ่งนี้เธอจะเปิดออดหลอดศรีสะเกษนะครับแต่ไม่ไปศรีสะเกษนะครับเธอจะไปจังหวัดอุดรนะครับท่านผู้ชม วันนี้เธอหน้าแดงอองตองเลยครับเธอได้ของดีไป <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้จะเปิด รายการนิดนึงนะครับเนาะโคโซก็ร้องเพลงได้นะครับร้องเพลงได้
นี่ร้องเพลงคู่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะเปิดเศร้าๆก่อนเพื่อให้ บักเตเหลือใจนะครับเพราะว่า
อ๋อตอนนี้มันมุดหัวอยู่
<laughs> ในหน้าคลิปผมขึ้นหัวคลิปว่า
สะใจ
โอแมน
อ้าวเนาะ
งั้นเฮือนดีบักเต
อ๋อ
ครับผมภาษาอีสานผมก็ภาษาไทยผมไม่รู้นะ
ภาษาไทยสมน้ำหน้ามัน
<laughs>
ใช่ไหม
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับโอ้โหหลายช่องมากนะครับ
ค่ะ
ถามว่าผมอายไหมผมก็อายเหมือนกันแต่ว่าผมต้องทำครับผมมันเป็นผลงานของพวกเราณบัดนี้ เสียงไอ้โก้ไปไหนอ่ะ
โอเค ได้หนึ่งคลิป
นี่คือเพลงเปิดงานนะครับ เป็นเพลงที่เชฟยันรักมาก ชอบมาก
ครับผมก็ ขาดเธอก็เหมือนขาดใจนะครับ ไอ้ไม่เห็นมีตัวหนังสือขึ้นแล้วเราจะร้องยังไงเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวก็เสียสร้อยอีก
เดี๋ยวอาจจะได้สร้อยนะครับเผื่อได้เนาะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฮะ